สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับครัว บ้านนิชานันท์นะคะ พบกับครัวบ้านนิชานันท์นะคะ วันนี้ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาผัด วุ้นเส้นนะคะ กับชะอมนะคะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ในกระทะของเรานี่ก็จะเป็นน้ำมันนะคะ น้ำมันค่ะ ไฟกลางนะคะ วุ้นเส้นค่ะค่ะชะอมค่ะ สดใหม่ค่ะ อร่อยค่ะ ลองทำดูนะคะ เดี๋ยวตาส่วนจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ เอาละค่ะ น้ำมันของเราก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ จะให้ร้อนอีกสักนิดนะคะ น้ำมันร้อนเราก็จะใส่กระเทียมค่ะ วันนี้กระเทียมสีสะเกตนะคะ สิบกลีบค่ะ ใส่ลงไปค่ะ ต่อน้ำมันสักนิดหนึ่ง ค่ะ ผัดให้หอมค่ะ นะคะ ผัดกระเทียมให้หอม จากนั้นเราก็จะใส่ไก่ฉีกค่ะ ไก่นะคะ ไก่ฉีกนุ่มนะคะ สิบกรัมค่ะ โดยประมาณนะคะ เร่งไฟได้นะคะ เร่งไฟได้ค่ะ จากนั้น จากนั้นนะคะ เราก็จะเดี๋ยวให้กระเทียมเหลืองสักนิดนะคะ กระเทียมเหลืองสักนิด อ่า เริ่มเหลืองแล้วนะคะนี่ค่ะ อร่อยนะคะ ลองทำดูค่ะ วันนี้มาแปลกค่ะ <laughs> จากนั้นเราก็จะใส่วุ้นเส้นค่ะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปนะคะ สี่สิบกรัมค่ะ วันนี้ ค่ะ วันนี้ผัดแห้งหน่อยนะคะ แห้งๆหน่อยอร่อยค่ะ เราจะไม่พรมน้ำเลยนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากให้เส้นนิ่มก็พรมน้ำได้ค่ะ จากนั้นก็จะปรุงรสค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ น้ำปลา แล้วก็ซอสค่ะ อันนี้ก็ต้องกินหยอดถึงจะอร่อยนะคะ อย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ โดยประมาณนะคะ ต้องกินหยอดถึงจะอร่อยค่ะ ค่ะใส่ไปแล้วนะคะ เครื่องปรุงนะคะ ปรุงรสนะคะ ใส่ไปแล้วค่ะ เขี่ยให้เท่ากันค่ะ ค่ะ จากนั้นก็จะใส่ไข่ค่ะ ไข่ค่ะ ไข่ไก่นะคะ หนึ่งฟองค่ะ ใส่ลงไป เอาไข่ให้ อ่า ให้เส้นติดไข่นะคะ หรือไข่ไข่ติดเส้นนะคะ จะได้กินอร่อยอร่อยค่ะ กบไปเลยค่ะ ค่ะ ไข่จะได้กระจายค่ะ ค่ะทำให้ไข่สุกนะคะ เอาผ้ามาจับหน่อย ผ้าจับหูกระทะหน่อย เอามือนี่แหละ อ่ะ นี่นะคะ ได้แล้วค่ะ ไข่สีสวยนะคะ ไข่เราสีสวยค่ะ <laughs> เหลืองอลามค่ะ วุ้นเส้นนี้ต้องกินหยอดนะคะ ทำหยอดเปรี้ยวๆเค็มๆก็ได้นะคะ อร่อยค่ะ ต้องผัดให้เส้นกระจายหน่อยนะคะ ถึงจะอร่อย จากนั้นก็จะใส่ชะอมค่ะ นางเอกของเรานะคะ สองกำมือค่ะ วันนี้ชะอมสดใหม่มากเลยนะคะ สองกำมือนะคะ ใส่ไป ตับตับค่ะ โอ้โห จานเบ้อเร่อเลยค่ะวันนี้ <laughs> จานใหญ่ค่ะ หอมไหมคะ หอมชะอมนะคะ อร่อยมากค่ะ ลองทำดูนะคะ ผักต้องสดใหม่นะคะ ถึงจะอร่อยค่ะ รสชาติก็ชิมตามความต้องการได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เอาให้ชะอมนุ่มนิดหนึ่งนะคะ อร่อยนะคะ ลองทำดูนะคะ เดี๋ยวตาส่วนจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ เอาละค่ะ เอาขึ้นได้แล้วค่ะ อย่างนี้ ปิดไฟค่ะ เคาะกระทะหน่อย จะได้อร่อยอร่อย นี่ค่ะ ต้องกระจายกระจายอย่างเงี้ยถึงจะอร่อยนะคะ เส้นต้องกระจายค่ะนะคะ การผัดวุ้นเส้นเนี่ยค่ะ เส้นต้องกระจายนิดหนึ่ง แห้งนะคะ วันนี้เราทำแห้ง อร่อยค่ะ หอมมาก หอมไปกับเราด้วยนะคะ เอาประมาณนี้นะคะ หอมไปกับเราด้วย โชว์ค่ะ สวัสดีนะคะ แล้วพบกันนะคะ ครั้งต่อไปค่ะ ตามไปดูนะคะ ตามไปดูในช่องของเรานะคะ ครัวบ้านนิชานันท์นะคะ สวัสดีค่ะ โชว์ใกล้ๆค่ะ <laughs> ไปตามเทคโนโลยีค่ะ